ทำ3สิ่งนี้สิจะได้ไม่ปวดคอทุกวัน อาการปวดคอเนี่ยมันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ในปัจจุบันก็ออฟฟิศซินโดรมล้วนๆเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำท่ายืดแล้วก็ท่าเพิ่มความแข็งแรงนะครับ มันจะได้แก้ปวดในระยะยาว ท่าแรกนะครับให้เราเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อต้นคอก่อนเลย การยืดกล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 3 มุมหรือว่า 3 มัดนะครับ วิธีง่ายๆเลยทำหน้าตรงนะครับ แล้วก็จับหัวในลักษณะนี้ยืดไปทางแขนนะครับ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยทำทั้งหมด 3 ยกนะครับ หลังจากนั้นให้เราหันหน้า 45 องศาเนี่ยไปหาแขนเราด้านนี้ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยสุดท้ายเนี่ยหันหน้าไปหาแขน เราก็ยืด 10 วินาทีทำทั้งหมด 3 มุมนะครับท่าที่2นะครับจะเป็นการเพิ่มกำลังให้กล้ามเนื้อคอ วิธีก็คือ มุมแรกเลยนะครับ เอามือดันตรงหน้าผากแล้วก็ฝืนกันไว้นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยทำทั้งหมด 3 ยกนะครับ ด้านข้างก็เช่นกัน 10 วินาทีเอาหัวฝืนกับแขนไว้ทำทั้งหมด 3 ยก 10 วินาที 3 ยก แล้วท่าสุดท้ายเนี่ยฝืนกันไว้เช่นกัน10 วินาที 3 ยกเช่นกันครับมีท่าหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ วิธีก็คือให้เราเอานิ้วมาด้านหน้าเนาะอยู่ตรงบริเวณคางเลย ดึงนิ้วเข้ามาครับ ตอนที่ดึงนิ้วเข้ามาเนี่ยกดคางเพื่อหนีนิ้วนะครับ อย่างเช่น นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อย ทำสัก 3-5 ยกนะครับ สรุปนะครับถ้าเรายืดกล้ามเนื้อคอเราบ่อยๆร่วมกับการเสริมความแข็งแรงกับกล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยมันจะหายปวดในระยะยาวเลย วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ